ครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับนะครับในช่วงบ่ายเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะเจอกันในฟันหุ้นนะครับ วันนี้ก็ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า มกราคมนะครับ เราก็มาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ที่จะนำหุ้นมา มาฟันมา ฟังข้อมูลในเชิงลึกกับนักวิเคราะห์ที่ cover ตัวนั้นดู ตัว ตัวภาพเทคนิคมาอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยมาเช็คพื้นฐานที่เป็นยังไงครับ ถ้าแบบมาด้วยกันควบคู่ไปด้วยกันก็น่าจะสร้างความมั่นใจหรือว่าโอกาสที่ดีให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ชมได้นะครับ ก็ สามารถแชร์เก็บไว้ดูย้อนหลังก็ได้นะครับเผื่อจะทบทวนเวลาราคาผ่านไปแล้วลืมอย่างเงี้ยนะฮะเราจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ที่ดียิ่งขึ้น หรือว่า แชร์ให้เพื่อนในเฟซในกลุ่มนักลงทุนต่างๆก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะฮะวันนี้ก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่ก็เป็นในกลุ่ม commerce นะ เห็นว่าหุ้นราคามันก็แข็งแกร่งนะทุกนี้แบบดูแบบ แข็งกว่าตลาดเหลือเกิน หลายตัวแบบปรับตัวขึ้นต่อเนื่องอะ ซี พี โอ นะ โอ้โห มาแจ่มๆเลย โฮมโปรก็ไปนู่นละ อย่างเงี้ยนะครับ ตัวอะไรอ่ะวัสดุก่อสร้าง Global House ก็ไปนะครับอ่าแมคโครก็ที่ลงมาเริ่มฟื้นตัว ก็มีอยู่ตัวหนึ่งเริ่มแบบ มันช้ากว่าเพื่อนนะ เออ นะครับ แต่ว่ามาช้าก็ดีกว่าไม่มานะ ก็คือ BJC นะฮะ ที่แบบราคามันเริ่มแบบเหมือนแบบมาช้าสุด แต่ก็เริ่มมาละ เราก็มาฟังข้อมูลกับโอ๊ตกันที่ cover ตัวนี้อยู่นะครับสำหรับ BJC ว่าจะเป็นโอกาสหรือไม่นะครับ สวัสดีโอ๊ตครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอ๋องท่านผู้ชมค่ะ
ครับ โอ๊ต โอ้ตัวนี้ช้าสุดเลยเนาะ แต่แต่เป็นโอกาสไหมเออ หรือว่าจะตามเพื่อนๆมาไหมโอ๊ต ภาพเป็นยังไงบ้างครับ BJC
ค่ะ จริงๆถ้าเกิดว่าอัปเดตในแง่ของภาพอุตสาหกรรมของค้าปลีกเนี่ย
อืมอืม
เราเราเหมือนมีน้ำหนักในใจของเราที่ให้กับ sector เนี่ยมากกว่าตลาดนะคะต้องเรียนก่อนอ่าตั้งแต่ไตรมาสสี่แล้วซึ่งก็
อืมอืมอืมครับ
ในแง่ของราคาหุ้นเองก็เป็นแบบนั้นนะคะถามว่าอะไรที่เป็นปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้หุ้นในกลุ่มค้าปลีกเนี่ย มันมันดูดีขึ้นมาในช่วงสั้นละกันนะคะก็มันก็มีหลายๆหลายๆประเด็นของตัวค้าปลีกนะคะซึ่ง ในแง่ของตัว ตัวเลขเองเนี่ยมันฟื้นตัวมาแล้วเหมือนห้า quarter ติดแล้วมันยังฟื้นต่อถามว่าทำไมมันยังฟื้นต่อเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันยังหลายๆบริษัทเนี่ยยังไม่ได้ปกติเทียบกับเหตุการณ์ pre covid คือช่วงที่ลงไปอ่ะมันลึกกว่าช่วงที่เริ่มขึ้นมาแม้ว่าจะเริ่มขึ้นมาห้า quarter ของตัวเลขบวก same store sale แล้วนะคะ
อืม
มันยังมีฐานต่ำของตัวเหตุการณ์โควิดอยู่ในนั้นอยู่ในอยู่ในเอ่อเซลล์อยู่ในราคาหุ้นอยู่นะคะแล้วก็ในแง่ของตัวกิจกรรมการบริโภคเองเนี่ยเมื่อโควิดมันคลี่คลายเนี่ยมันก็กลับมาได้ค่อนข้างแรงเพราะในแง่ของการบริโภคโดยรวมนะคะแล้วก็ ก็จะมีเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวนะคะที่ผ่านมาเนี่ยตัวที่หนุนหลักๆเลยเนี่ยคือนักท่องเที่ยวต่างต่างชาติเนี่ยจริงๆแทบยังไม่มานะคะ
อืมอืม
แต่ว่าตัวที่มาเนี่ยก็คือ ตัวนักท่องเที่ยวไทยที่ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อยๆฟื้นกลับมานะคะแต่ยังไม่ปกติเลยนะคะอาจจะรอประมาณปีสองปีเนี่ยกลับไปปกตินักท่องเที่ยวต่างชาติยังไม่มาพอ มีประเด็นนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในช่วงวีคนี้นะคะก็เลยเหมือนเป็นประเด็นใหม่ที่เข้ามาเสริมว่าขนาดว่านักท่องเที่ยวจีนยังไม่มาเนี่ยเลขยัง pick up ดีขึ้นขนาดนี้นะคะแล้วจีนที่สัดส่วนแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวรวมเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนเพิ่มเติมขึ้นมานะคะแล้วก็ในแง่ของพวกทั้งกลุ่มเนี่ยก็จะได้เรื่อง Event World Cup ที่มันทำไปแล้วในช่วงเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองช่วยในแง่เลข Same Store Sale ของกลุ่มแล้วก็หลายๆหลายๆบริษัทรอบนี้ก็จะได้เรื่องของ Shopee มีคืน ซึ่งรอบนี้เนี่ยมาตรการที่ออกมาเนี่ยก็บวกกับผู้ค้าปลีกนะคะทุกๆบริษัทได้ประโยชน์แล้วก็ มาตรสินค้าที่เข้าร่วมไม่ได้ของร้านต่างๆเนี่ยมีน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเกือบทุกบริษัทเนี่ยได้ประโยชน์บินเล็กบินกลางบินใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าขอบินไปเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากมาตรการที่ออกมาในรอบนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายคือมาตรการที่ภาครัฐมักจะออกมา
อืม
support ตัวประชาชนแต่ว่าตัว Modern Trade ร่วมไม่ได้เช่นคนละครึ่งที่จบไปนะคะที่รอบสุดท้ายคือเฟสห้าแล้วก็ลุ้นว่าเออเฟสหกมาไหมสุดท้ายทาง ทางครม.ทางรัฐมนตรีก็ออกมาพูดว่า ไม่มีแล้วจ้ะนะคะเนื่องจากว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างฟื้นดีเนาะ
อืมอืมอืม ดีแล้วอืมอืม
ก็ถ้ามีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเงินช่วยเหลืออุดหนุนพวกบัตรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมากกว่าเหมือนคล้ายๆบัตรคนจนอันนั้นนะคะแต่ว่าคนละครึ่งที่แจกแบบสามสิบล้านคนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว Modern Trade ร่วมไม่ได้เนี่ยไม่มีแล้วเขาก็บอกว่าคงไม่มีแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวอยู่ในระดับที่น่าพอใจแล้วนะคะอันนี้ก็คงจะถอดออกไปซึ่งไอตัวมาตรการนี้ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่กัดกินยอดขายของ Modern Trade มาตลอดพอร่วมไม่ได้ ก็ไหลไปให้พวกร้านธงฟ้าให้เป็นแบบ ร้านอย่างอื่นไปนะคะร้าน เอส เอ็ม อี อะไรอย่างอื่นไป อันเนี้ยมันก็เลยเป็นภาพรวมของกลุ่มที่ เห็นการฟื้นตัวของยอดขายจากตัวเลขที่โดนกระทบช่วงโควิดเนี่ยหนักๆเนี่ยก็ถือว่าฟื้นแรงแต่ว่ายังไม่ได้กลับไป pre covid นะคะถ้ามองไปข้างหน้าในปีหน้าก็ยังชอบกลุ่มนี้เรื่องของการฟื้นตัวของการบริโภคแล้วจะมีการเลือกตั้งที่เข้ามาในช่วงของครึ่งปีแรกอีกนะคะที่จะเป็นปัจจัยสนับสนุนกิจกรรมการบริโภคก่อนเลือกตั้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ sentiment ที่เข้ามาแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะที่เดิมเนี่ยมันเพิ่มอยู่แล้วแล้วพอมีการกดปลดล็อกเรื่องนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็อาจจะมี upside หรือเปล่าทุกคนก็พยายามจะมาถามกันว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวของแต่ละโบรกเกอร์ของแต่ละทาง economist ต่างๆเนี่ยต้องมีการปรับขึ้นใหม่เรื่องของจีนที่ออกมา ปลดล็อกได้เร็วกว่าที่อาจตลาดอาจจะคาดไว้ในช่วงของกลางปีหรือ คิว สอง นะคะคุณอ๋อง
อืมอืม
พอรวมๆเนี่ยคราวนี้มันก็เป็นภาพบวกกับทั้งกลุ่มเลยเนาะแล้ว บี เจ ซี จะได้อะไรจากภาพบวกนี้บ้างนะคะ ก็เหมือนกันก็คือเขาก็ได้เรื่องของการบริโภคของประเทศที่ฟื้นตัวตัวเลขยอดขายของเขาเมื่อเทียบกับ pre covid ยังไม่ปกติคือลงไปแล้วเริ่มขึ้นมาค่ะยังไม่ปกตินะคะเพราะฉะนั้นมันยังมีรูมให้ฟื้นตัวต่อเนื่อง นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เป็นหนึ่งใน ยอดขายที่สำคัญของเขานะคะ ก่อนก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติ คิดเป็นยอดขายของ บี เจ ซี เนี่ยเราประเมินว่าน่าจะประมาณ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะเป็นตัวเลข high single digit ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าหากคิดตัวสัดส่วนของนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเราไม่ได้มีตัวเลขจากบริษัทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใช้แค่ตัวเลขประเทศละกันคือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คือยอดขาย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ บี เจ ซี นะคะถ้านักท่องเที่ยวจีนกลับมาก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้ประโยชน์ของนักท่องเที่ยวกลับมาเช่นเดียวกันคล้ายๆกับ ซี พี โอ คล้ายๆกับ ซี อาร์ ซี ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องของตัวมาตรการนะคะจริงๆช็อปดีมีคืนก็สามารถที่จะมาใช้ที่ บี เจ ซี ได้แล้วก็ตัวคนละครึ่งเดิมเนี่ยเขาเป็นคนที่โดนผลกระทบของเรื่องนี้หนักที่สุด เพราะว่ามันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะกะปิน้ำปลาข้าวสารอะไรเงี้ยซึ่งสมมติว่ามีคนละครึ่งอ่ะก็สามารถที่จะไปซื้อข้างนอกได้ หรือว่า ร้านค้าต่างๆเนี่ย ก็สามารถไปซื้อจากเรียกว่าคู่แข่งของ บี เจ ซี ที่เป็น traditional trade ได้ละกันพอมันจบมาตรการเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมียอดขายในระบบปกติเนี่ยที่มันกลับเข้ามาที่ modern trade นะคะ เพราะฉะนั้นจะตอบคุณอ๋องก็คือว่า ภาพของอุตสาหกรรมดีเป็นบวกนะคะแล้วก็มีปัจจัยสนับสนุนแล้วส่วนของ บี เจ ซี เองเนี่ยก็มีส่วนที่ควรจะได้ประโยชน์จาก ตัวปัจจัยบวกของอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน ก็จะมีคำถามว่าทำไมหุ้นมันช้าเนาะคุณอ๋อง
อืมอืมใช่ใช่
<laughs> สงสัยเหมือนกันนะ
ครับเออช้า
ว่าเอ๊ะเธอจะต้องควรจะได้อะไรแบบนี้แล้วทำไมแล้วทำไมหุ้นช้าจังเนาะเออ
เออ อืม อืดมากอืมครับ
ใช่ค่ะก็ต้องเรียนว่ามาตั้งแต่ไตรมาสสามแล้วในช่วงที่เพื่อนๆเนี่ย same store sale เนี่ยก็เป็นบวกหมดแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงของไตรมาสสามเหมือนกับ BJC เป็นเป็นหนึ่งในบริษัทที่เรียกว่า Same Store Sale เนี่ยพลิกกลับไปติดลบนะคะคือติดลบอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นมันก็มันก็จะมีคำถามมาตั้งแต่ไตรมาสสามแล้วว่าตอนที่อุตสาหกรรมเนี่ย Same Store Sale ในไตรมาสสาม สองพันยี่สิบสองเนี่ยบวกไปถึง สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ BJC เป็นเพียงบริษัทเดียวที่ติดลบสอง ประเด็นมันคืออะไรนะคะ
อืมอืมครับ
จริงๆแล้วมันมีอีกมันมีมันมีส่วนหนึ่งก็คือตัว BJC เนี่ยเขามียอดขาย ส่วนหนึ่งเนี่ยที่มาจากยอดขายสินค้า บี ทู บี แล้วรับอยู่ใน Same Store Sale ละกันนะคะซึ่งตัวนี้มันคิดเป็นแบบ เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยทางบริษัทก่อนโควิดเนี่ยตัวเลขนี้อยู่แค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวม แต่พอเกิดโควิดเนี่ยไม่รู้จะขายใครแล้วเนี่ยยอดขายมันลงไปเรื่อยๆของร้านค้าเนี่ย
อืมอืม
เขาก็เลยมองการรุกเอ่อ บี ทู บี มากขึ้นตัวเลขตอนที่พีคก็ขึ้นไป สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะคราวนี้เนี่ยมันก็เริ่มเห็นการถอนยอดขายในกลุ่มนี้ตอนที่ยอดขายปกติมันกลับมานะคะอ่าอย่างไตรมาสสามเนี่ยเขาบอกว่าเออเริ่มเห็นยอดขายตัวปกติกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถอนตัวยอดขายของสินค้าเอ่อของธุรกิจ บี ทู บี ออกนะคะเพราะตัวนี้อาจจะมีกำไรต่ำกว่า ก็เอากำลังไปขายอย่างอื่นดีกว่าไหมอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้เวลาเขาถอนเนี่ยตัว สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เคยขายได้เนี่ยมันก็เลยมีตัวเลขที่ปรับตัวลดลงมาเป็นอาจจะ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มค่อยๆลงนะคะมันก็เลยมีผลที่ทำให้เลข report ของเซลล์รวมเนี่ย ติดลบ เพราะว่าปัจจัยเฉพาะตัวของเขาคือเขาถอนยอดขายในธุรกิจ บี ทู บี เนี้ยค่อยๆถอนออกนะคะซึ่งซึ่งซึ่งถ้าหากว่าดูเนี่ย การถอนเนี่ยเหมือนเพิ่งถอนถ้าจะให้กลับไปปกติของ pre covid ที่เคยขายอยู่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
อืมอืม
ก็ต้องเรียนคุณอ๋องก่อนนะคะอ่าอันนี้ก็เลยทำให้เอ๊ะพอ report เป็นตัวเลขเซลล์ออกมาเนี่ยคนก็จะ เอ้ยทำไมเซลล์ไม่ดี
อืมอืม
เซลล์ติดลบนะคะแต่จริงๆในไส้อ่ะมันมาจากประเด็นนี้นะคะ
อืม
ซึ่งมันก็ส่งผลมาถึงต้นไตรมาสสี่ด้วยนะคะก็เหมือนตัวเลขเขาก็ยังไม่ดีอยู่คือนอกจากเรื่องของการถอน
อืมอืม
บี ทู บี ในธุรกิจนี้ออกเนี่ย
อืมอืม
ก็เจอเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็คนละครึ่งเนี่ยเอ่อก็มาช่วงของต้นไตรมาสสี่ในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยคนละครึ่งมาในช่วงของปลายไตรมาสสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเป็นคนละฐานกัน คราวนี้พอจบไตรมาสสี่เนี่ยถามว่าตัว development เนี่ยมีอะไรให้เราเห็นบ้างนะคะก็เรียนคุณอ๋องก่อนว่ามีส่วนที่ดีขึ้นคือ same store sale บวกนะจ๊ะจริงๆอันนี้ก็คือตามเพื่อนแหละนะคะแต่ถามว่าจากที่ต้นไตรมาสติดลบแล้วกลับมาเป็นบวกได้เนี่ยฝนตกน้ำท่วมลดลงเนาะส่วนที่สองก็คือ World Cup เข้ามาในเดือน สิบเอ็ด สิบสอง ก็ช่วยยอดขายของบริษัทเองด้วยนะคะแล้วก็ ส่วนที่สามก็นักท่องเที่ยวอะไรต่างๆที่มันเริ่มดีขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสสี่เฉลี่ยแล้วเราก็มองว่าบวกสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของตัว Same Store Sale ของบริษัท แม้ว่าจะมีการถอน บี ทู บี ออกนะคะคือเคยคำนวณเหมือนกันว่าถ้าหากว่าดึงว่าไม่รวมยอดขายของธุรกิจ บี ทู บี เนี้ยยอดขายของ บี เจ ของ BJC ในส่วนของ Big C เนี่ยจะบวกสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยละกันนะคือมันจะบวกดีกว่านี้แต่ตอนนี้บวก สองถึงสามเป เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรื่องของการปรับโครงสร้างธุรกิจภายในนะคะก็ก็กล่าวโดยสรุปก็คือตัวเลขที่เคยเป็นกังวลในแง่ของยอดขายว่ามันดูผิดปกติมากๆมันดูช้ากว่าเพื่อนนะคะวันนี้เนี่ยก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเริ่มกลับมาบวกได้แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้หวือหวานะคะแต่ก็เป็นตัวเลขที่มีพัฒนาการเชิงบวกเนี่ยกันนะคะคุณอ๋องในไตรมาสสี่ที่หนุนนะคะก็เลยจะเป็นคำคำตอบว่าทำไมที่ผ่านมาหุ้นช้าเพราะว่าเลขเนี่ยอาจจะดูช้ากว่าเพื่อน
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ถ้าถามว่าวันนี้อัปเดตเลขมาเนี่ย
อืม
มันมันมีสัญญาณเชิงบวกแล้วนะแล้วก็เราก็เชื่อว่าปัจจัยของอุตสาหกรรมเนี่ยก็น่าจะทำให้ภาพรวมเนี่ยยังน่าจะไปต่อนะคะ
อืมครับ
อย่างปีนี้ที่เราอย่างเราเรียนไปว่าปัจจัยใหม่คือจีนเนี่ยถ้าถามว่าทั้งกลุ่ม commerce เนี่ยตัวที่ได้ประโยชน์หลักๆเราก็มองเป็น ซี พี โอ ซี อาร์ ซี แล้วก็ BJC เนี่ยนะคะ
อืม
ที่มีมีสัดส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงแล้วก็มีคนจีนที่อยู่ใน ยอดขายด้วยนะคะก็อาจจะได้เห็น benefit เข้ามาค่ะ
เอ้ยอย่างนี้ธุรกิจอื่นมันมันจะเป็นตัวแบบ ถ่วงไหมโอ๊ตหรือว่ามันมันมันก็ดีเหมือนกันนอกจากตัวค้าปลีกอะโอ๊ตอืม
ค่ะ ค่ะคือธุรกิจอื่นในแง่ของยอดขายเนี่ยดีขึ้นหมดนะคะหลังโควิดแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปดึงธุรกิจค้าปลีกก็คือเรื่องของ
อืมอืม
margin ละกันนะคะ
อืมอืม
ก็ต้องเรียนว่าอย่าง packaging เนี่ยก็จะโดนเรื่องของพวกตัวใหญ่ๆคือต้นทุนพลังงาน นะคะต้นทุนพลังงานเขาใช้ natural gas นะคะ ส่วนตัว consumer เนี่ยก็โดนหลักๆก็คือวัตถุดิบที่ผ่านมาจะเจอพวกราคาเยื่อกระดาษพวก ราคาพวก palm oil coconut oil ที่ปรับตัวขึ้นนะคะแต่คราวนี้เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราใช้คำว่ามีโอกาสที่จะเห็นการแย่ที่น้อยลงของ
อืมอืม
margin ในธุรกิจที่ไม่ใช่ Big C ละกันนะคะ อย่างที่เห็นไปแล้วว่าราคาน้ำมันเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงเนาะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตัว natural natural gas เนี่ยมันจะมี lag time นิดนึงแต่สุดท้ายมันก็จะเกิดขึ้นในปีนี้อยู่ดีว่ามันน่าจะมีระดับราคาที่ไม่ได้สูงเท่าเดิมมันน่าจะ soft ลงมาบ้างแล้วอย่างอีกตัวที่ soft ลงมาเลยคือ palm oil ที่อย่างปีที่แล้วเนี่ยใช้ต้นทุนระดับ all time high record high ของ palm oil เลยนะคะซึ่งในช่วงของปลายปีเนี่ย palm oil ก็เริ่มปรับตัวลดลงมาแล้วก็น่าจะค่อยๆเห็น benefit ตั้งแต่ คิว สี่ จนถึงปีนี้
อืมอืม
อันนี้คือส่วนของวัตถุดิบนะคะ ก็เลยจะตอบคุณอ๋องว่าส่วนที่เป็นต้นทุนต่างๆของธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่ Big C ที่กัดกิน margin ที่มันหนักๆเนี่ย มันน่าจะค่อยๆมีสัญญาณ ผ่อนคลายแรงกดดันหรือค่อยๆดีขึ้นในปีนี้ค่ะ
อืมอืมครับ
แต่ช่วงสั้นเนี่ยจะใช้ธุรกิจค้าปลีกเป็นตัวช่วยไปก่อนแล้วก็ที่ไม่ใช่ค้าปลีกเนี่ยอาจจะค่อยๆตามมาในปีนี้ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คือค่อนข้างหนักเลยค่ะ
อย่างแนวโน้มกำไรในในปีนี้มันโตเท่าไหร่อะโอ๊ต BJC อะครับผม
ค่ะ ตัวนี้เราทำกำไรโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณอ๋อง
อืมครับผมโอเค อ่าและอย่างประเด็นที่ มันเคยมีข่าวนะเรื่องอะไรนะ Big C จะกลับเข้ามาเทรดอย่างเงี้ยตอนนี้ความคืบหน้ามันเป็นยังไงบ้างครับโอ๊ตอืม
ค่ะ ก็บริษัทก็ได้ทำจดหมายแจ้งตลาดนะคะว่าถ้ามีความคืบหน้าใดๆก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แจ้งอีกครั้งนึงค่ะคุณหมอ
อืมๆครับ อืมๆก็มี <chuckles> เออๆๆโอเค
แต่ว่ารูป <laughs> แต่รูปแบบประโยคเนี่ยเป็นลักษณะว่าไม่ได้ตอบรับไม่ปฏิเสธ
เออ อาๆครับครับ
เป็นลักษณะว่าถ้ามีความคืบหน้าก็คงจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งก็คืออ่าคือถ้าดูจากรูปประโยคก็คล้ายๆกับว่าเขาศึกษาอยู่
อาๆ อาๆโอเคนะฮะ
ศึกเขาศึกษาตามอ่าอ่าในการในการทำตามข่าวนี้อยู่อะค่ะข่าวก็คือว่าการที่จะ
อืมๆๆๆๆครับครับ
spin off ตัว
อืมๆ
บิ๊กซีกลับเข้ามา list ในตลาดอีกครั้งหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งถ้าแบบนี้มันก็คงเหมือนกับว่าเขาก็ดูอยู่นะคะแต่ว่า
อืมๆครับ อืมๆ
ถ้าจะทำหรือไม่ทำยังไงเดี๋ยวเขาคงจะแจ้งความคืบหน้าเข้าตลาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ยังใช่ไหม เออๆ ครับ อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามกันในปีนี้อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าพวกหุ้นใหญ่ๆเนี่ยมักจะฮิตทำในช่วงที่ผ่านมาเนาะ
เออๆ ครับ
ในการที่จะ spin off
อืมๆ
บริษัทที่อยู่ภายใต้บริษัทแม่ที่อาจจะมี growth potential สูงกว่าแล้วก็
อืมๆๆ อืมๆ
valuation ที่ถ้าเกิดว่าบริษัทแม่มีความเชื่อว่าถ้าการที่เอาลูกไป list แยกเนี่ยจะสามารถมีมูลค่าที่สูงกว่าแม่
อืม อืมๆ
จะเป็นการปลดล็อกมูลค่าแม่เนี่ยเขาก็อาจจะตัดสินใจทำอันนี้คือ
อืม
บริษัทใหญ่อื่นๆที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็คงต้องมาศึกษากันของ
ครับ
บี เจ ซี ที่ถือทับ บิ๊กซี ว่าถ้าจะทำเนี่ยจะแบบเดียวกันแบบนี้หรือเปล่าค่ะ
อืมๆๆครับ อืม นะก็ลองลองดูความคืบหน้าก่อนละกันเนาะอันนี้เขาก็แบบ ก็ไม่ปฏิเสธนะว่าเขาจะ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 ไม่ได้แบบนำมา list ตลาดอีกครั้งหนึ่งแต่แค่แบบกำลังดูอยู่ละกันนะก็รอความคืบหน้า
อืม
อ่าราคาจะพายเท่าไหร่ครับโอที่เราให้ไว้ บี เจ ซี ครับ
ค่ะสำหรับ บี เจ ซี นะคะราคาสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะเราให้วิธี ดี ซี เอฟ อยู่ที่ สี่สิบสอง บาทนะคะ
ครับ
สำหรับราคาเป้าหมายค่ะ
โอเคเออส่วนส่วนประเด็นเรื่องดอกเบี้ยอะไรมันมีมีกระทบไหมโอฐานะการเงินเขาเป็นไงบ้างอะกระทบ มากน้อยแค่ไหนดอกเบี้ยจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นตาม
ค่ะ ก็เป็น
อัตราดอกเบี้ย
ก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีหนี้ ขอบบนของกลุ่มนะคะแต่ว่าไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิน
เออๆครับ
covenant นะคะเพราะว่า operation มันฟื้นมาจากจุด
อืมอืมอืม
bottom แล้วเนาะ
ครับ
เอ่อก็ เอ่อเราก็ได้ใส่ประเด็นของดอกเบี้ยขาขึ้นเข้าไปในกำไรแล้วระดับหนึ่งเลยทำให้กำไรปีนี้โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณอ๋อง
อืม
ไม่งั้นจะโตมากกว่านี้
ครับ โอเค
ก็คือเป็นบริษัทที่โดนผลกระทบของดอกเบี้ยขาขึ้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าถามว่าเราเองเนี่ยก็ใส่ไปแล้วระดับหนึ่งนะคะ
เออ ครับ ใจไปแล้ว อืมอืม
ใช่ค่ะถ้าดู Net ดี อี จริงๆก็ อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งจุดสอง เท่านะคะ Net ดี
อืมอืม
อี ปี สองพันยี่สิบสาม คือก็เรียกว่าขอบบนของกลุ่มแต่ก็ไม่ได้ว่าเรียกว่าสูงก็คือประมาณหนึ่งเท่านิดๆเท่านั้นเองค่ะ
อืมอืมอืม ครับ อืม นะฮะ
ก็โดนบ้าง
ครับ
ซึ่งเราก็ใส่เผื่อเข้าไปแล้วค่ะ
โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็น บี เจ ซี นะครับ ก็ลองดูนะราคาดูยัง laggard กว่ากลุ่มนะฮะการที่ผลการดำเนินงานปีนี้ก็น่าจะโตแบบเออชัดละนะฮะครับผมแล้วก็รอเรื่องเอ่อความคืบหน้าเรื่อง Big C นะที่จะกลับเข้ามาใน listed ในตลาดอีกครั้งหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ขอบคุณโอ๊ตมากนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณมากครับโอ๊ต
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นะฮะก็เป็นตัว BJC นะครับที่ เรานำมาพูดคุยกันนะฮะมาดูตัวกราฟ กันบ้างนะครับสำหรับ ในส่วนของตัว BJC นะเออนะครับมาดูกันบ้างนะฮะ BJC ก็ราคามันก็เป็นแบบภาพของการ เดี๋ยวนะโอเคอ๋อแต่กล้องแบตหมดงงว่าทำไม มันไม่มี รูปผมขึ้นมานะ <laughs> แบตหมดนะโอเคอ่ะก็เป็นเอ่อ BJC นะครับเนี่ยราคาก็เริ่มสัญญาณดีนะผมว่าเริ่มมีการ breakout แล้วนะเนี่ย เนี่ยเบรกขึ้นมานะ neckline อย่างเงี้ยนะครับก็ อ่าถ้าแบบเบื้องต้นก็ถัดไปอ่ะตัวเป้าแบบ สาม สามแปดบาท สามเจ็ดจุดห้า สามแปดอีกสักบาทกว่าๆผมว่าระยะสั้นได้ลองดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ ตัว ด้าน กรอบล่างก็ดูดูแกลบที่เปิดวันนี้ก็ได้นะครับอยู่ที่ประมาณแถว สามห้าสลึงอ่ะผมว่าไม่ไม่น่าต่ำกว่ารับสักประมาณสามหกได้นะครับสำหรับตัว BJC ตัวอื่นไปหมดแล้วอะตัวนี้ยังช้ากว่าแต่ว่ามันเป็นภาพแบบ เอ่อ overweight ทั้งหมดเลยในกลุ่ม commerce นะครับสังเกตไหมแต่ละตัวมันแข็งกว่าตลาดนะครับตัวนี้ก็น่าจะได้อานิสงส์แบบเหมือนเป็นตัวตัวที่แบบยัง laggard กว่ากลุ่มอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จริงผลการทำงานในปีนี้มันจะฟื้นตัวเด่นนะอืมด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์จากตัวท่องเที่ยวด้วยมียอดขายจากส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าชาวจีนน่ะ สามตัวที่โอ๊ตบอกกันนะ ซี อาร์ ซี ซี พี โอ BJC ตัวนี้ก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นฟันหุ้นในวันนี้นะครับ ชิงชิงเนี่ยมีแต่เสียงแล้วกันนะเออนะครับพอดีแบตกล้องหมดนะครับก็แถวนี้แหละเข้าได้สามหกต้นๆไม่ควรต่ำกว่าสามสิบห้าสลึงด้านบน สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึงประมาณสามสิบแปดบาทนะครับก็ขอบคุณที่ตามรับฟังรับชมกันนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ